ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอส ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และวันนี้จะนำท่านผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆของชมรมนครากันค่ะ ในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ชมรมนครามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้จัดโครงการสายสัมพันธ์เด็กไทยหัวใจจิตอาสาขึ้นครั้งที่หนึ่งโดยมีสถาบันร่วมเครือข่ายจำนวน ห้า สถาบัน ได้แก่ชมรมนครามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ชมรมนาคบุตรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ชมรมกู้ภัยศรีโสพลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ชมรมแคร์แคแสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และชมรมวิทยุสื่อสารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
นะครับ ทำไมถึงพวกผมหน่วยพยาบาลนักขับรถนะครับทำไมถึงมาเป็นจิตอาสา เพราะพวกเราเห็นพี่น้องชาวราชภัฏนครศรีธรรมราชและพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับความเดือดร้อนครับ ก็เลยจึงมาทำอาสาสมัคร กู้ชีพกู้ภัยเป็นหน่วยพยาบาลที่ช่วยเหลือนักศึกษาและบริเวณใกล้เคียง ให้ปลอดภัยบริการฟรีครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และที่มาครั้งนี้นะครับ ที่มา มหาดใหญ่นครานะครับผม เพื่อจะมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเครือข่าย ห้า สถาบันครับผม จะได้รู้ว่าของเพื่อนของเราของเพื่อนของเรา เป็นยังไงครับ และเราก็จะได้มาปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของพวกเรา ให้ดีต่อไปครับผม
ผมนายสราวุธชูราชนะครับ ตำแหน่งที่ปรึกษาและก็ผู้ก่อตั้งชมรมกู้ภัยศรีโสพลมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ พูดถึงการที่ได้มาร่วม โครงการสานสัมพันธ์เด็กไทยหัวใจจิตอาสาในครั้งนี้นะครับที่ทางชมรมนครานะครับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้เป็นผู้จัดและก็เป็นผู้สร้างเครือข่ายนี้ขึ้นมานะครับก็ได้มี หลายส่วนงานนะครับเข้าร่วมในเครือข่ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชมรมวิทยุสื่อสารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับชมรมแคร์แคร์แสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ชมรมนาคบุตรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ชมรมกู้ภัยศรีโสพลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นะครับก็ ถือว่าเป็นเครือข่ายที่ดีนะครับเป็นกลุ่มที่หนึ่งที่ดีนะครับที่เป็นการสร้างเครือข่ายด้านจิตอาสานะครับทำให้พวกเราได้เกิด กิจกรรมด้านจิตอาสานะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วก็สร้างสรรค์สังคมแห่งนี้ให้น่าอยู่นะครับถึงแม้ว่า ทุกคนในกลุ่มและเครือข่ายนี้จะเป็นนักศึกษาอยู่นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะร่วมสร้างสรรค์ให้ให้ให้สังคมนี้น่าอยู่และก็เกิดประโยชน์ได้นะครับ
โครงการสานสัมพันธ์เด็กไทยหัวใจจิตอาสา จัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนต่างสถาบัน และเพื่อให้นักศึกษารู้จักกระบวนการทำงานเป็นทีม มีความรักความสามัคคี และรู้จักปลูกฝังค่านิยมในการช่วยเหลือสังคม ด้วยการเป็นอาสาพยาบาลให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนนักศึกษาและชุมชนอีกด้วยค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี จากท่านอาจารย์ปราณีดิษยสริน ผู้รับใบอนุญาต ท่านอาจารย์ดรวิทวัฒน์ดิษยสรินสัตยารักษ์ รวมถึงคณะผู้บริหารทุกท่านที่ต่างแวะเวียนเข้ามาร่วมให้กำลังใจแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับกิจกรรมตลอดทั้งสามวันก็เต็มไปด้วยกิจกรรมที่มอบความรู้และเสริมสร้างทักษะทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการฟังบรรยายเรื่องต่างๆ จากวิทยากรผู้มีประสบการณ์ การศึกษาดูงานณมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ท่องเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ นอกจากนี้พี่ๆของมูลนิธิยังได้สอนและสาธิตอุปกรณ์ต่างๆมากมายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมเข้าฐาน Walk Rally ที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมาก และในภาคค่ำของวันที่สอง ถือเป็นการทดสอบที่สำคัญสำหรับน้องๆนักศึกษาอาสาพยาบาลเป็นอย่างมาก ว่าจะสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือไม่ จากสถานการณ์จำลองที่จัดขึ้น ทุกคนจะต้องกดดัน ต้องทำงานเป็นทีมในภาวะที่คับขัน โดยใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งนักศึกษาทุกคนก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งจูจะต้องขอยกนิ้วให้เลยจริงๆค่ะ
ฝั่งสีแดงให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหญิงหนึ่งราย ถูกทำร้ายร่างกาย และแจ้งว่านิ้วกลางมือขวา
อย่ามาลังกล้องมาน้องนะ
อันมือตื่นนะจับมือก้าเลยเดี๋ยวจับมือก้าเลยลังกล้องเลยเดี๋ย กรณีการทำร้ายร่างกายให้พวกเราเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่วิทยุเนี่ยรีบประสานไปยังศูนย์ทางการว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุด้วยเพราะเป็นกรณีทำร้ายร่างกายซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสนะครับ มีความผิดทางกฎหมายใช่ไหมเราก็ต้องแจ้งทางหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาอย่างที่เกิดเหตุเพื่อที่จะ เป็นการช่วยเราอีกแรงหนึ่ง
และปิดท้ายโครงการด้วยการกระชับไมตรีด้วยประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการผูกข้อมืออันเป็นสัญญาใจว่าทุกคนได้เคยเข้าร่วมกิจกรรมดีๆมีประโยชน์และจะนำความรู้ที่ได้ไปช่วยเหลือเพื่อนักศึกษาชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ทำให้นักศึกษาต่างสถาบันมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีทำให้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆตามความสนใจของตนเองเรียนรู้กระบวนการทำงานเป็นทีมอันจะนำซึ่งประโยชน์ต่อสังคมแล้วเจอกันใหม่ในโครงการสานสัมพันธ์เด็กไทยหัวใจจิตอาสาครั้งที่สองนะคะ
ทำไมถึงมาทำจิตอาสา ส่วนตัวผมคิดว่าการที่ทำจิตอาสาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสังคม ช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ผู้ยากไร้ และผู้ที่ด้อยโอกาส การทำจิตอาสาไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ อย่างเช่นช่วยเหลือเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยของตนเอง ก็คือการทำจิตอาสาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และอย่างเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นการช่วยเหลือประเทศชาติของตัวเอง
สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอส ยู ก็หมดเวลาลงแล้วในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากถึงน้องๆทุกสถาบันนะคะที่มีจิตอาสานะคะทำกิจกรรมแบบเดียวกับกับทั้ง ห้า สถาบันนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ก็ปีหน้าจะจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ยังไงก็ยินดีแล้วก็เอ่อ
ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ